ลูกค้าส่งไปรษณีย์มาขายนะครับ <coughs> แต่ลูกค้าน่าจะส่งรูปมาก่อนแล้วล่ะนะน่าจะเป็นลูกค้าที่เอาเหรียญส่งมาขายนะครับนะ แกะ อ๋อเนี่ยเหรียญจริงแล้ว ก็จะมีดิวคุยไว้ประมาณ 2-3 รายนะครับที่ว่าไม่สะดวกมาที่ร้านนะแล้วก็ของไม่ได้เยอะมากผมก็เลยบอกให้ส่งไปรษณีย์มานะลูกค้าก็ส่งไปรษณีย์มานะเนี่ยเป็นเหรียญอย่างเงี้ย10 เหรียญนะครับผม10 เหรียญ10 เหรียญ เนี่ย เนี่ย10 เหรียญ หยิบเนี่ย10 เหรียญนะครับเนี่ย อัน สองอันเหรียญนะให้ดูว่าเหรียญอะไรเนี่ยผมซื้อลูกค้ามาทั้งหมด 6,000 นะส่งมา 6,000 เนี่ยเป็นเหรียญเงินขัดเงาในหลวงเจ้าแผ่นดินนะครับพร้อมใบเซอร์พร้อมกล่องเหรียญสวยตลับสวยกล่องครบเหรียญกล่องสวยใบเซอร์ครบหมดเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยรับซื้อ ชุดหนึ่ง10 เหรียญอย่างเงี้ยไม่ได้ชุดพูดผิดเป็นมีทั้งหมดลูกค้ามีทั้งหมด10 เหรียญ 6,000 นะผมซื้อมา 6,000 ใครมี ส่งรูปประเมินราคามาได้นะผมประเมินราคาแล้ว happy ถูกใจราคาส่งไปรษณีย์มาได้เลยนะครับหรือว่าส่งใกล้ๆไม่ไกลจากร้านผมมากไม่ไกลจากตัวผมส่ง Grab มาถ้าส่ง Grab มาเนี่ยมาถึงหน้าร้านปุ๊บของมาเช็คเรียบร้อยโอนเงินให้เลยแต่ถ้าเกิดไปรษณีย์เนี่ยต้องรอรับของก่อนพอรับของเช็คของปุ๊บเดี๋ยวส่งก็โอนเงินตามยอดไปไม่ต้องห่วงที่ร้านไม่ใช่มิจฉาชีพไม่มีการเรียกเก็บค่าใบรับรองหรือไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้นซื้อขายกับทางร้านได้เงินอย่างเดียวไม่มีการเสียเงินนะครับผมนะใครมีเอามาขายได้อุ้ยเหรียญเงินขัดเงาเจ้าแผ่นดินในหลวงออกปี 2539 นะครับผมนะเป็นเงินขัดเงานะครับผมนะแบบนี้รับซื้อเหรียญละ600มันรุ่นนี้มีเนื้อทองคำด้วยนะเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่จะราคาดีกว่าราคาทองนะเอามาขายผมเก่งบุริทิกได้นะครับนะเหรียญบางเหรียญพระบางองค์ก็ยังมีราคาที่สูงกว่าราคาทองแต่จะน้อยรุ่นเท่านั้นเองส่วนใหญ่ช่วงนี้จะซื้อเป็นราคาทองนะครับผมนะใครมีอยากขายเหรียญเงินเหรียญทองคำเงินโบราณเงินพดด้วงเงินเก่าๆสมัยเก่านะครับส่งรูปมาประเมินราคาทางแชทกับทางร้านบุรินทร์แอนทิคได้เลยผมประเมินราคาให้ปุ๊บอยากขายทักมาได้เลยมาที่ร้านก็ได้หรือจะส่งไปรษณีย์มาก็ได้ทุกรูปแบบนะครับไม่มีการเสียเงินเรียกเก็บค่าใบรับรองใดๆทั้งสิ้นนะครับ